ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะบันทึกรายการค้าระบบลูกหนี้นะคะ ใบเสร็จรับเงินชำระครบ รับเช็คบวกเงินโอนนะคะ เราจะมาดูกรณีวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ก็คือออกใบเสร็จ รับเงินเพื่อชำระ invoice นะคะ ขายเลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง นะคะ จากบริษัทบริโภค A จำกัดนะคะ ได้รับเช็คเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์สาขารามคำแหง ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ห้าแปด นะคะ รับชำระเต็มจำนวน เราจะเข้ามาที่โปรแกรมนะคะ เราจะไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิก Workflow เราจะเลือกใบเสร็จสินค้านะคะ อาร์ ไอ เล่มเอกสารนะคะ ก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ คลิกโอเคค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ จะเห็นว่ามีใบเสร็จรับเงินแล้วนะคะ หนึ่งใบ เราจะเพิ่มใบใหม่นะคะ ก็คือกด เอฟ สาม นะคะ เพิ่ม เลขที่อ้างอิงนะคะ กับเลขที่นะคะ เราจะไม่ใส่ เราจะปล่อยไว้ให้โปรแกรมรันให้นะคะ แต่เราจะใส่ตรงวันวันที่เอกสารนะคะ ตามโจทย์นะคะ ก็คือ สิบเอ็ด เดือนมกราสำหรับรายชื่อลูกหนี้นะคะ ก็คือ บริโภค A นะคะ บริษัทบริโภค A ใบวางบิลนะคะ จะไม่มีการ เราไม่ เราไม่ ใบวางบิลเราไม่มีการค้นอะไรนะคะ เราไม่มีการค้น เราก็จะใส่ N เราจะไปตรงคอลัมน์ Type นะคะ ใส่จุด เลือก เอส ไอ นะคะ คือใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขายนะคะ ตรงเล่มเราจะไม่ใส่ เราจะไปใส่จุดตรงเลขที่นะคะ เราจะติ๊กถูกตรงนี้นะคะ กด Enter เราจะได้ invoice มาแล้วนะคะ ซึ่งยอดชำระจะตรงกับยอดค้างชำระนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงยอดชำระนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วยอดชำระก็คือ จริงๆยอดค้างชำระนะคะ คือ แปดร้อย บาท แต่ว่าตรงนั้นคือยังไม่ได้รวมแบบจากนั้นนะคะ เราจะไปที่รายละเอียดของเอกสารหรือรายการรับนะคะ คลิกที่รายการรับ เราจะไปที่คอลัมน์แรกนะคะ แล้วเราจะใส่จุดแล้วกด enter นะคะ จากนั้นตรงประเภทเอก เอกสารนะคะ โปรแกรมนะคะจะเข้ามาให้เราบันทึกเอกสารการชำระเงินนะคะ ตรงประเภทเอกสาร ตรงประเภทเอกสารนะคะ ธนาคารนะคะ เราจะใส่ ที อาร์ ดี นะคะ เพราะว่าลูกหนี้เป็นฝากฝากโดยการโอนนะคะ เพราะว่าลูกหนี้เป็นคนโอนให้เรา เมื่อเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมจะระบุให้เราใส่เลขที่เอกสารนะคะ ซึ่งเราไม่ทราบ เราก็จะปล่อยไว้ วันที่โอนเราก็ไม่ทราบเช่นกัน เราก็จะปล่อยไว้ แต่เราได้รับโอน วันที่รับโอนนะคะ เราทราบก็คือวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะคะ มกราคม ห้าแปด ที่เราทราบนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นวันเดียวกันกับใบเสร็จนะคะ ผู้ต่อไปนะคะ ผู้โอนนะคะ ก็คือลูกหนี้นะคะ โปรแกรมก็จะทำการดึงมาให้เราคือบริษัทบริโภค A จำกัด ต่อจากนั้นเราจะไปที่สมุดบัญชีเงินฝาก เราจะเราจะใส่จุดแล้วกด enter นะคะ เราจะเลือกตรง ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ คลิกเลือก เราเราจะเลือกเป็นออมทรัพย์นะคะ จากนั้นกด เอฟ สิบ Save นอกจากรายการโอนเงินแล้วนะคะ ลูกหนี้ยังจ่ายชำระเป็นเช็คนะคะ เราจะมาที่รายการที่สองนะคะ แล้วเราจะใส่จุด ตรงประเภทเอกสารนะคะ เราจะเลือก ซี แอล เพราะว่าฝากโดยเช็คจากธนาคารอื่นนะคะ ซึ่งเราฝากอยู่ที่ธนาคารกสิกรนะคะ แต่ว่าลูกหนี้ของเราฝากอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ส่วนเลขที่เช็คนะคะ เราจะใส่ตามโจทย์ก็คือ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด เราก็จะทราบวันที่รับเช็คนะคะ ก็คือเป็นวันเดียวกันกับใบเสร็จก็คือ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ห้าแปด นะคะ แต่ว่าลูกค้าตีเช็คให้เราเป็นวันที่ หนึ่ง เดือนสอง ห้าแปด นะคะ เราจะทำการแก้ไขรหัสธนาคารของเช็คนะคะ คือรหัสธนาคารของลูกหนี้ของเราก็คือไทยพาณิชย์ คือตัวย่อเราจำได้คือ เอส ซี บี นะคะ เราจะทำการคีย์เข้าไปเลย สาขารามคำแหงนะคะ มูลค่านะคะ ห้าสิบหก ห้าสิบหก บาทนะคะ คลิก Enter กด เอฟ สิบ Save จะเห็นได้ว่าจะเห็นได้ว่ารายการแรกนะคะ เราทำผิดนะคะ เราจะใส่จุด แล้วกลับไปแก้ไขนะคะ ตรงมูลค่าเราจะใส่เป็น แปดร้อย บาท เดี๋ยวนะคะ กด เอฟ สิบ Save อีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ รายการที่สองเราก็จะทำการกลับไปแก้ไขเหมือนกัน เพราะว่าเราลืมใส่ชำระสำหรับเอกสารนี้นะคะ ห้าสิบหก บาท กด Enter เราจะกด เอฟ สิบ Save ค่ะ เราก็จะเรานะคะ ก็จะได้ยอดตัดจ่ายนะคะ ก็คือ แปดร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ ซึ่งถูกต้องแล้ว เราจะกลับไปที่ Invoice นะคะ ก็คือ แปดร้อยห้าสิบหก บาทเท่ากันนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ Save นะคะ โปรแกรมนะคะ ก็ ก็จะทำการเชื่อมไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ ซึ่งจะลงบัญชีให้ที่ Voucher เลขที่ เอส ซี ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามตัวนะนะคะ แล้วก็สาม วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะคะ ห้าแปด ตามโจทย์นะคะ เลขที่อ้างอิงก็คือ อาร์ ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง นะคะ คือบริษัทลูกหนี้ค่ะ ก็คือบริโภค A ส่วนรายการนะคะ ก็คือบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ เดบิต รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง นะคะ แปดร้อย บาท แล้วก็เช็ครับรอนำฝากนะคะ รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สอง นะคะ จำเดบิต ห้าสิบหก บาท แล้วก็ลูกหนี้การค้านะคะ แปดร้อยห้าสิบหก บาท เครดิตนะคะ รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม เราจะกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมจะเด้งขึ้นมาให้เราพิมพ์ ถ้าหากว่าเป็นในชีวิตจริงนะคะ เราจะกด yes นะคะ แต่สำหรับกรณีนี้เราจะกด no นะคะ เราจะกด escape ออกนะคะ คลิก yes ค่ะ จะเห็นว่ารายการได้บันทึกแล้ว เราจะกด escape อีกครั้งนะคะ ออก แล้วกด cancel เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ